สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มากินสตรอเบอรี่แล้วก็ส้มค่ะ อันนี้เป็นส้มหวานนะคะ ส้มแมนดาริน มากินกันเลยค่ะ วันนี้อยาก แล้วก็ ทำพริกน้ำปลาหวาน เอามากินด้วยนะคะ ก็จะลองดูว่าสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวไหม <laughs> อยากกินอยากกิน มาชิม มาชิมกันค่ะ ขอชิมแบบ original ก่อน มันหวานหวานอมเปรี้ยว อร่อยมาก หวานมาก มา ลองมาจิ้มน้ำปลาหวานดีกว่าค่ะ มันก็อร่อยไปอีกแบบนะ ถึงสตรอเบอรี่มันจะมีรสชาติหวานๆ แต่ว่า พอตัดกับน้ำปลาหวานเนี่ย มันจะออกเค็มๆหน่อยๆใช่ไหม มันก็จะเค็มๆนัวๆค่ะ อร่อย กินส้มบ้าง เอาส้ม ส้มเปลือกหนานิดนึงแต่ว่าหวานมากค่ะ ขอทาให้น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานอร่อยมากค่ะ หวานกำลังดีค่ะ ออกเค็มๆหวานๆไปกันได้อยู่นะ สตรอเบอรี่ก็ฉ่ำมากเลยค่ะ ทั้งฉ่ำแล้วก็หอม กินคู่กับน้ำปลาหวานออกเผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆหวานก็ เยี่ยม วันนี้แบบ สดชื่น อร่อยมาก มันสดชื่นอ่ะ มันเหมือนกิน มะม่วงน้ำปลาหวานเลยค่ะ มันอร่อยนะ มันเข้ากันนะ ลองทำชิมดูค่ะ อร่อยอ่ะ มันดีมาก แบบ จิ้มหนักๆเลยค่ะ น้ำปลาหวานนกเคี่ยวนานมากนะคะ กว่ามันจะงวด ปกติเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบกินผลไม้เลยค่ะ ตั้งแต่เด็กจนโต ถ้าเกิดกินเนี่ย ก็จะเป็นแบบผลไม้ที่อยากกินจริงๆ มันจะมีผลไม้ที่ชอบอะไม่กี่อย่าง แล้วก็ ถ้าเกิดชอบ แต่มันก็ไม่ได้อยากทุกครั้งนะ คือนานๆทีก็จะกินทีอย่างเงี้ยค่ะ ชอบกินชมพู่ แต่สตรอเบอรี่เนี่ย ถ้าเกิดมันถูกก็จะกิน ถ้าแพงก็ไม่กิน คือแบบ ถ้าเราอายุมากขึ้นนะคะเราจะคิดว่า เราต้องหาแบบ อะไรที่มันบำรุงเราใช่ไหม พวกสตรอเบอรี่มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยว แล้วก็ส้มก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเป็นวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากจะดูแลตัวเอง <laughs> ก็กินพวกผลไม้พวกนี้ค่ะ ถึงจะบางทีอาจจะไม่ได้อยากแต่ว่าก็กินได้ แล้ววันนี้ อยากกินน้ำปลาหวาน แล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ย ซื้อมาวันนี้ มันถูกก็เลย เอาจับมามิกคู่กันเลยดีกว่า แล้วมันก็ไปกันได้นะ อย่างส้มนี่ก็นานๆกินทีเหมือนกันค่ะ ให้เลือกกินผักกับผลไม้ ส่วนใหญ่จะกินผักมากกว่าผลไม้ มันจะมีลูกเล็ก ขะกันไปนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ ผสมผสมไป โลละ150 บาทค่ะ ถือว่าราคาใช้ได้นะกำลังดี แล้วก็ คุณภาพ โอเคเลย น้องจะตก วันนี้กินแบบหายอยากมาก กินได้สะใจมากวันนี้แบบ พอหายอยากเลยค่ะ สตรอเบอรี่วันนี้ น้ำปลาหวานก็ เด็ด ฉ่ำมาก เนาะ อุ้ย น้องน่ารัก จะกินน้องกันนะ น้องน่ารักมาก กินหนึ่งลูกก่อน ฉ่ำมาก โอเคค่ะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะกินอะไร หรือว่าอยากให้กินอะไร คอมเมนต์กันมาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย